ฟรี
ฟรี
ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปก.เขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร 1764
1764 สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
จัดที่ดิน สร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกิน20%หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก 80 กข 21 กข 79
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลยกรมการข้าว
กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการ Farm Planet ครับ เกษตรกรในพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ มีการเลี้ยงไก่พันธุ์ใหม่ ชื่อว่าไก่ดำเขาดิน เขาเชื่อกันว่านะครับไก่ดำเขาดินเนี่ยมีสรรพคุณบำรุงร่างกายทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยหันมาเลี้ยงกันเพิ่มมากขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้กันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่ต้องมาที่นี่เพราะอยากจะมาดูเจ้าไก่ดำที่เกษตรกรไทยปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่าไก่ดำเขาดินค่ะ เดิมไก่ดำเป็นไก่ที่ตลาดของคนรักสุขภาพ มีความต้องการสูง เพราะมีความเชื่อกันว่ามีสรรพคุณบำรุงร่างกายนั่นเองค่ะ พี่แดงระเบียบรัฐมณีใหม่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่ที่ได้รับมรดกที่ดินจากพ่อแม่แล้วหันมาใช้ชีวิตในแบบเรียบง่ายปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และนี่เลยค่ะไฮไลท์ของงานเจ้าไก่ดำเขาดินที่พี่แดงเขาคิดค้นและผสมพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเองค่ะ
ก็ตอนแรกก็คือพี่ได้ไก่มาก็คือมีเจ้าไก่ดำมองโกมาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ ไก่ก้าวช่างมาจากทางใต้ตัวหนึ่ง แล้วที่บ้านก็ลองเลี้ยงไก่ไข่อยู่เพราะว่าตอนนั้นมีไก่ไข่อยู่10ตัวเลี้ยงไว้เป็นอาหารหลักของครอบครัวอยู่
แต่ไก่ดำที่ฟาร์มนี้ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ เพราะตัวมีขนาดใหญ่ แล้วก็ให้ไข่ใบใหญ่จำนวนมากในทุกวันอีกด้วยค่ะ
เรามีเล้าอยู่เล้าเดียวก็เลยใส่รวมกันทั้งหมด ก็จะมีทั้งไก่ดำไก่ไข่แล้วก็ไก่เก้าช่าง จากการที่ว่ามันผสมพันธุ์กันแล้ว ก็ลองว่าลองเอาเก็บไข่มาฟักดูพอฟักไข่ออกมา รุ่นแรกมันก็ มันน่าค้นหาคือพี่เป็นคนที่ชอบลองโน่นลองนี่ลองนั่นแล้วก็ ลองไปแล้วก็คัดมาก็เลยจะได้ไอ้เจ้าพวกนี้ออกมาเป็นไก่ดำที่ว่าตัวโตขนขาวสวยๆก็จะมีขนขาวไข่ดกตัวโตโตกว่าไก่ดำปกติเพราะว่าไก่ดำปกติมันจะมีแค่โลหรือว่าโลครึ่งแต่ของเรานี่ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 กิโลค่ะ
ส่วนเรื่องราคาสูงแน่นอนค่ะ ไข่หนึ่งฟองขายได้ราคาฟองละ 8-10 บาท ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ดำเขาดินก็สร้างรายได้สูงถึงชุดละ 2,000 บาท ราคาดีแบบนี้ เกษตรกรใกล้เคียงก็หันมาเลี้ยงกันเพิ่มขึ้น สปก.กระบี่เลยเข้ามาส่งเสริมพัฒนาด้านองค์ความรู้ต่างๆ สนับสนุนให้พี่แดงเปิดเป็นจุดเรียนรู้ หรือศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้เกษตรกรที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ทั้งเรื่องการเลี้ยงไก่ รวมไปถึงการปลูกพืชผสมผสาน ตั้งแต่เปิดเป็นศูนย์ พี่แดงเล่าว่ามีเกษตรกรจากทั่วประเทศเข้ามาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
เราก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้สปก.เครือข่ายแล้วก็จะมีสมาชิกที่สนใจ อย่างการปลูกพืชผสมผสานปลูกข้าวไร่การเลี้ยงไก่หลายๆอย่างการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบก็จะมี เกษตรกรจากหลายๆพื้นที่หลายๆหน่วยงานจะมาศึกษาดูงาน
ยุทธศาสตร์หลักของเราก็คือเราจะทำยังไงให้มันมีศูนย์เรียนรู้เป็นต้นแบบ ในพื้นที่จริงๆว่าถ้าในพื้นที่นี้ถ้าเกษตรกรทำอย่างนี้เป็นต้นแบบให้เกษตรกรรายอื่นเพราะนั้นส่วนนี้ก็ส่งเสริมคือทำไงให้ชาวกระบี่เลี้ยงชาวกระบี่ได้และเป็นอาหารที่ปลอดภัย คือส่วนนี้สปก.เองก็รับไอ้นโยบายพวกนี้มาดำเนินการ ที่จะทำเนี่ยเพราะนั้นทำสิ่งที่ทำพวกนี้ เราไม่สามารถกระจายได้ทั้งเต็มพื้นที่เพราะนั้นต้องมีศูนย์เรียนรู้ต้องมีอย่างเงี้ยเพื่อให้เกษตรกรมาเรียนรู้ใกล้เคียงแล้วก็ขยายออกไป
และด้วยจังหวัดกระบี่มี location การค้าที่เจริญขึ้นทุกวัน ร่วมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวของคนไทยและต่างชาติ สปก.กระบี่จึงมีการวางระบบให้เกษตรกรปรับรูปแบบหันมาปลูกพืชผสมผสาน เพื่อเป็นแหล่งป้อนอาหารปลอดภัยให้กับจังหวัดกระบี่อีกด้วยนะคะ
ต่อไปเนี่ยในการจัดที่ดินของสปก.เหมือนพื้นที่ยึดคืนคสช.เนี่ยจะผลิตพวกอาหารพวกผักพวกผลไม้อะไรที่ปลอดภัยแล้วก็ส่งให้สถานประกอบการ คือเราจะผลิตอาหารตามผลิตพืชเนี่ยตามความต้องการของตลาด คือตลาดก็ไม่ใช่ตลาดไกลตลาดที่สถานประกอบการเนี่ยโรงแรมต้องการอย่างเงี้ยเราก็ส่งข้อความต่อไปให้เกษตรกรว่าในฤดูนี้ท่านต้องผลิตอะไรเพื่อป้อนให้กับสถานประกอบการเช่นโรงแรมเพื่อ สถานที่ท่องเที่ยวครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องการปลูกพืชผสมผสาน รวมถึงการเลี้ยงไก่ดำเขาดิน สามารถติดต่อกับพี่แดงได้โดยตรงตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ
วันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation TV ช่อง 22 แห่งนี้นะครับ วันนี้เบิร์ดและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ